อยู่ไหนวันนี้อยู่ไหน
ใช่อยู่เกาหลีสนามบิน
วันนี้มากับครอบครัว
เวลานี้เก้าโมงครึ่ง
เดี๋ยวเราก็จะไปผ่านตมแล้วก็ไปรับกระเป๋า เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะผ่านตมกันไหม
แล้วกล้องตัวเก่าไปไหนแล้วคะ
หลังจากผ่านตมแล้วเขาถามอะไรไหม
ฮะ
ไม่ถามครับ
อ่าไม่ถามเลยเพราะเขาถามเว้นไปแล้วไงว่ามากี่วันก็เลยตอบไปแล้วก็เขาถามว่ามากี่คนก็เลยบอก Family หนึ่งสองสามสี่ก็เลยได้เลย อันนี้เดี๋ยวเราไปรับกระเป๋ากัน
ผ่านตมแล้วค่ะ
แล้วน้องพอไปไหนแล้ว
พอไปห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเราไปรอรับกระเป๋าก่อนสายผ่านแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างในกันพอเราออกจากเกตมา เราก็จะมาซื้อบัตร T-Money ก่อนเพื่อใช้รถไฟฟ้าต่างๆอ่ะเราก็จะมาร้านที่ ซี ยู นะ ซี ยู Nice to see you เดี๋ยวเราก็ไปซื้อบัตรกันที่นี่ ร้านนี้นะ โอเคหลังจากเราซื้อบัตรมาแล้ว แล้วก็เติมเงินไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็รอไปขึ้นรถไฟฟ้าเข้าในเมืองรถไฟความเร็วสูงกัน โอเค เราก็ไปตาม Airport Railroad นะ เพื่อนั่งเข้าไป Seoul Station นี่แล้วก็ไปตามนี้ Airport Railroad เพื่อนั่งเข้าข้างในกัน ไปไปตามป้ายเลย Airport Railroad อืม
เกาหลีแล้ว
อ่ะแต่เข้าไปเลย เข้าไปเลย เข้าไปเลยแม่อ่ะเข้าไปเลย แตะเลย แตะเลยเข้าไปแล้วอธิบายคร่าวๆคือสีส้มอ่ะมันต้องซื้อตั๋วอย่างเดียวเพื่อจะเข้าไป แต่ถ้าสีฟ้ามันใช้บัตรที่มันนี่แตะได้ แล้วก็แตะเข้าไปปุ๊บแล้วก็เราจะเข้าไปที่สถานีกำนำเราก็จะไปได้เลยไปคนดีดา มีคนดีดา เดี๋ยวเราก็จะไปโรงแรมกัน ลมแรงมากสุดๆ เอ่อเจ็ดองศา เออ โอ้ยลมแรงลมแรง เนี่ยตรงมาเลยตรงมาเลย ขวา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 เข้าไปขวา นี่ออกเลย
เอาแม่เร็ว
ไปไปเข้าไปเลย
มาถึงคอนโดไอ้มาถึงที่พักแล้วค่ะ
เอาพักกันที่ Hotel Peyto Gangnam แม่กดหน่อยกดกดกดหน่อย นั่นแหละกดเลยกด กดดีกดลงไปลึกสิ
กลัวอะไรอ่ะ
เข้าไปเข้าไปไหมเข้าไป เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันมื้อแรกในเกาหลี
เซเว่นก็มี
พลอยกับอาร์ตเดินไปก่อนแล้วตอนนี้เดี๋ยวเรารอเดินตามไป เอามากินร้านนี้กัน เข้าไปเลยเข้าไปเลย
มา โอ้เย็นน้อยนั่งนี่แหละ
มาเป็นมานั่งนี่ไหม
ทุกคนหิมะตก ไม่รู้จะเห็นไหมนะแต่เป็นแบบ ฝนคล้ายๆหิมะด้วยอ่ะ นี่ดูสิ หิมะ โอ้ย ลูกเห็บตกนิดนึงเล็กๆนี่เย็นไหมเย็นไหม
เย็นมากเลยเนี่ยหิมะตกแล้วเนี่ยหิมะตกใส่หน้าเลย
เอ อ ตกบ่อยๆเมื่อกี้ตกบ่อยๆเย็นไหมเย็นไหม็
เย นครับ
เดี๋ยวเราก็จะไป ห้องสมุดกัน Starfield Library โอเคเดี๋ยวเราพาไปกัน นี่ ฝนตกลมเย็นบางทีก็แดดออก อันนี้เราก็จะไป Starfield Library ในห้างนะครับในห้างแล้วก็จะพาไป ดู หนังสือ โอ้บรรยากาศ
ทางดีมาก
Starfield Cosmo Cosmo ก็จะเดินข้างใต้ไปเพื่อไปเจอ หนังสือที่ตั้งให้ถ่ายรูปคราวนี้ก็จะมีร้านอาหาร ร้านค้ามากมายนะขายของได้หมดเสื้อผ้า ถ้าซื้อหรือว่าพวกของหวานอะไรก็กินได้ นี่เราจะไปข้างหน้ากัน เดี๋ยวไปรอดูกัน โอ้สวยมาก บรรยากาศนะครับ โอ้ยคนเยอะมากคนเยอะมาก เราถ่ายที่ Starfield Library เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คนก็เยอะนะ เดี๋ยวเราก็ จะไปที่ Seokchon Lake อีกที นี่ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟฟ้าเข้าไป ไปดูดอก พอดกดกัน อ่ารู้ว่าไม่แน่ใจว่า จะยังบานอยู่ไหม ไม่รู้ร่วงแล้วยัง เดี๋ยวเรา ไปดูกัน เขามากันเป็นคู่หมดเลยนี่ก็คู่หนึ่ง คู่พ่อกับแม่ แล้วก็คู่ของน้องสาว เฮ้ยส่วนเรามาคนเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทริปหน้านะคะน้องเนส เดี๋ยวเราไปดูดอก พอดกดกัน เขาเรียกถูกไหมดอกพอดกดน่าจะใช่แหละ เดี๋ยวเรารถไฟฟ้าไปกัน ทำไมแม่ต้องเดินแบบนั้นน่ะ <laughs> อ๋อกันหัวเข่าแล้วกันหัวเข่า ก็เลยต้องเดิน ต้องเดินแบบข้างๆใช่ไหม <laughs> เรามาถึงแล้ว Seokchon Lake นะครับ เราก็จะมาดูดอก พอดโกะกัน โอ้ คล้ายๆกับซากุระเลย โอ้คนเยอะนะที่ Seokchon Lake เนี่ย ช่วงนี้ก็ อากาศกำลังเย็นสบายลมพัด ดอกไม้เหมือนกับเริ่มร่วงแล้วนะอย่างนี้เริ่มร่วงแล้วใครมาหลังจากนี้อาจจะแบบไม่ค่อยได้เห็นละวันสองวันเนี้ย โอ้แต่มีบางต้นก็ฟูมาก ฟูฟูแบบฟูเลยอะ โอ้สวยว่ะ สวยมาก เราก็เดิน รอบอ่า Seokchon Lake นะ ก็ดอกคอสกบก็ เกือบจะร่วงเกือบหมดแล้ว มีคู่สวีทอยู่คู่นึง เอ้ยนี่คุณแม่นะครับคุณแม่ นี่นะครับ กลัวคุณแม่หลงเพราะคุณแม่ไม่มีเน็ต ชอบเดินแบบแอบถ่ายวิดีโอไปเรื่อยอะไรแบบนี้ เลยต้องเดินตามหน่อย พอเมื่อกี้เดินไปนู่นแล้ว แล้วก็เอ้าหายไปไหนต้องเดินกลับมา ตอนนี้เราก็จะไปกิน dakgalbi กันที่แถวกังนัม เข้าลายสองซ้ายเลยซ้ายเลยลายสอง แตะแตะ เดี๋ยวเราจะนั่ง เอ็ม อาร์ ที ลายสองไปที่กังนัมกันเดี๋ยวเราไปกัน ไปแล้ว เราก็มากินร้านนี้กันนะครับ คนเยอะมาก อ้าว นี่
เอ๊ ได้กินของอร่อยอร่อยแล้ว
กินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวกำลังเดินกลับที่พัก วันนี้ก็น่าจะ
อยู่ไกลไหมครับ
พักผ่อนแล้ว ถ้าเดินก็ประมาณกิโลหนึ่งอ่ะ
โอ้ยมาสบายมาก
เดินย่อยอาหาร เดินย่อยอาหาร
อากาศเย็นๆ
แค่เดิน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปแถวนอกเมือง น่าจะไปเมืองซูวอนด้วย ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน ไปแล้ว
อันไหนถ่ายวิดีโอ
นอนสามคนได้เลย ไอ้วันนี้ก็พักผ่อน บายบาย เจอกันพรุ่งนี้
ปิดได้ยังคะ
บายบาย
บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกัน
Episode หน้าเราก็จะพาไปนอกเมืองก็คือไปอันหยาง ไปเดินอันหยางปาร์คกัน แล้วก็ไปเมืองซูวอน เราก็จะพาไปดูร้านหนังสือ ที่ตั้งอยู่ในเมืองซูวอนก็คือ Starfield Library และไปกินบูเดจิเกที่ซูวอนนะ